บทที่ 3704 หยางเฉินมีสีหน้าสงบและกล่าวอย่างเบาๆ คุณสามารถรับยาอายุวัฒนะเหล่านี้ได้โดยตรงหากคุณต้องการ และคุณสามารถทิ้งมันไปได้หากคุณไม่ต้องการ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินชายผู้แข็งแกร่งของนิกายหวันหลงก็อยากจะฆ่าหยางเฉินทันที แต่พวกเขาไม่มีกำลังที่จะทำเช่นนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงระงับความโกรธไว้ในใจเท่านั้น พวกเขาสาปแช่งหยางเฉินอยู่ในใจ เพราะไม่ได้บอกให้พวกเขารู้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ทุกคนต่างก็กินมันไปแล้ว พวกเขาต่างก็รู้สึกเสียใจ และอยากจะคายมันออกมา แต่สุดท้ายหยางเฉินกลับพูดสิ่งนี้กับพวกเขา ชายร่างใหญ่คนหนึ่งยังคงซักถามหยางเฉินต่อไป คุณหยางทุกคนได้กินไปหมดแล้ว ดังนั้นอย่ามาพูดอ้อมค้อมกับเราเลย บอกเราตรงๆดีกว่าว่ายาอายุวัฒนะนี้มีผลยังไง หยางเฉินยิ้มเย็นชาแล้วกล่าวว่า ผลของยาอายุวัฒนะนี้ก็คือว่า หากใครในหมู่พวกคุณต้องการทรยศต่อฉัน ต้องการทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้ฉันผิดหวัง และไม่เชื่อฟังคำสั่งของฉัน พลังชีที่ปล่อยออกมาจากยาอายุวัฒนะจะระเบิดตันเถียนของเขา และเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นศพ คนพวกนี้สงสัยมานานแล้วว่ายาอายุวัฒนะนี้จะมีผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตพวกเขาอย่างแน่นอน เมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนี้ พวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นความจริง ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นซีดเซียว และหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเสียใจ หยางเฉินไอ้สารเลว ฉันบอกแกแล้วว่าฉันจะยอมจำนนแต่แกยังต้องการฆ่าพวกเราอีกพี่น้องทั้งหลายมาต่อสู้กับไอ้สารเลวคนนี้กันเถอะ ทันใดนั้นชายผู้แข็งแกร่งก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้อีกต่อไป ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรัศมีแห่งการฆ่าฟัน เขาคำรามและเป็นคนแรกที่หยิบดาบอาถรรพ์ขึ้นมาและพุ่งเข้าหาหยางเฉิน ชายผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆ ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจได้ ชายที่วิ่งออกไปก่อน วิ่งไปเพียงสองก้าวจู่ๆร่างกายของเขาก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกับลูกโป่ง บูม ทุกคนตกตะลึงและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะนั้นร่างของชายผู้แข็งแกร่งก็ระเบิดเสียงดัง ท้องของเขาแตกทันที และอวัยวะภายในของเขาก็กระจายไปทั่วพื้นดิน เขาล้มลงกับพื้นตายสนิท เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของทุกคนก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว มีคนจำนวนหนึ่งที่ลังเลในตอนแรกว่าจะดำเนินการร่วมกันหรือไม่ แต่เมื่อได้เห็นฉากที่น่าสยดสยองนี้ พวกเขาก็ล้มเลิกความคิดที่จะแสวงหาความตายในใจทันที หยางเฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา นี่คือผลที่ตามมาจากการทรยศฉัน ในขณะนี้ไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไร แม้แต่เอ๋อจู้เองก็ตกตะลึง ชายคนนั้นแค่คิดที่จะฆ่าหยางเฉิน แต่กลับเสียชีวิตลงณที่นั่นเอง นี่ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนตกตะลึงแล้ว ใครจะกล้าทรยศหยางเฉินได้อย่างไร ตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะยังคงรู้สึกไม่พอใจและไม่เป็นมิตรต่อหยางเฉิน แต่พวกเขาก็ไม่กล้าต่อต้านหยางเฉินอย่างแน่นอน ทันใดนั้นทุกคนก็คุกเข่าลงต่อหน้าหยางเฉิน เพื่อแสดงความจงรักภักดี พวกเขาเหงื่อออกมากมายและตัวสั่นไปทั้งตัว หยางเฉินขมวดคิ้วอย่างเย็นชาและพูดว่าอะไรกัน ตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจหรือเปล่า คุณกลัวหรือเปล่า พวกคุณทุกคนไม่ได้พูดเมื่อกี้นี้หรือว่าคุณภักดีต่อฉันมากจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้น ตอนนี้คุณยังกลัวอะไรอยู่อีก หรือว่าคุณไม่เคยคิดที่จะยอมจำนนต่อฉันจริงๆเลย เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินชายผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นก็รีบอธิบายอย่างไม่จริงใจและไม่มั่นใจ คุณหยางคุณเข้าใจผิดแล้ว พวกเราภักดีต่อคุณอย่างแน่นอน คุณหยางในเมื่อเราบอกไปแล้วว่าเราจะเป็นหมาของคุณ เราก็จะเป็นหมาของคุณอย่างซื่อสัตย์และจะทำทุกอย่างที่คุณพูด ถึงแม้จะต้องบุกน้ำลุยไฟเราก็จะไม่ลังเลเราภักดีต่อคุณหยางอย่างแน่นอน เมื่อเห็นคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนหยางเฉินก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและให้พวกเขาลุกขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นหยางเฉินก็นำทีมผู้แข็งแกร่งออกจากหุบเขายาสวรรค์ บทที่ 3705 ภายใต้การนำของกลุ่มผู้แข็งแกร่งจากสำนักว่านหลง หยางเฉินก็เดินทางมาถึงทางออกที่แท้จริงของหุบเขายาสวรรค์ได้สำเร็จ ทันทีที่เขาถึงทางออกหยางเฉินก็ค้นพบว่ามีการจัดรูปแบบอันทรงพลังอยู่ที่ทางออก หยางเฉินยังมีความสามารถบางอย่างในการสร้างรูปแบบ และเขาสามารถเจาะรูปแบบได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็พาทุกคนออกไป หลังจากผ่านไปเกือบวันในที่สุดหยางเฉินก็ได้เหยียบแผ่นดินแห่งโลกบูโบราณกลางอีกครั้ง หยางเฉินรอคอยวันนี้มานานกว่าครึ่งปีแล้ว หัวใจของหยางเฉินเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่ไม่อาจควบคุมได้ เมื่อคิดถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งหมดในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ ดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง และทั้งร่างกายของเขาก็ปลดปล่อยเจตนาการฆ่าอันรุนแรงออกมาอย่างไม่รู้ตัว ผู้แข็งแกร่งที่อยู่รอบๆตัว เขาต่างตกใจกลัวมากจนถอยกลับไป 2-3 ก้าวอย่างรวดเร็ว ฉันหยางเฉินกลับมาแล้ว พวกแกควรจะเริ่มรับความโกรธของฉันได้แล้ว หยางเฉินพึมพำ จากนั้นหยางเฉินก็นำลูกน้องของเขาตรงกลับไปยังคฤหาสน์เจ้าเมืองพยัคฆ์ขาว แม้ว่าหมาซือหลงจะบอกหยางเฉินว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองแล้ว แต่หยางเฉินก็ยังไม่เต็มใจยอมรับความจริงข้อนี้ในใจของเขา เขาเพียงแต่ยอมรับมันโดยสมบูรณ์ได้โดยการเห็นด้วยตาของเขาเองเท่านั้น สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่ช่วยชีวิตเขาไว้หลังจากมาถึงโลกบูโบราณกลาง หยางเฉินก็มีความรู้สึกบางอย่างต่อสถานที่แห่งนี้เช่นกัน แต่สถานที่นี้กลับกลายเป็นรกร้างไปแล้ว ไม่มีอะไรให้ดูเลย นอกจากซากปรักหักพังทั่วบริเวณ ไม่ต้องพูดถึงสหายที่ดีอย่างอู่ซงป้า และหมาชาว ทันใดนั้นหยางเฉินก็โกรธมาก และรัศมีแห่งการฆ่าก็เดือดพล่านไปทั่วร่างกายของเขา เมื่อเขามาถึงโลกบูโบราณกลางก่อนหน้านี้ รัศมีการสังหารของหยางเฉินทำได้เพียงแต่ทำให้ผู้แข็งแกร่งที่อยู่รอบตัวเขาหวาดกลัวจนหนีไปเท่านั้น แต่ตอนนี้รัศมีการฆ่าฟันได้เขย่าชายผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นออกไปโดยตรง หลายคนมีเลือดไหลออกมาจากมุมปาก แต่พวกเขาก็มองหยางเฉินอย่างระมัดระวัง ไม่กล้าที่จะส่งเสียงใดๆออกมา ท้ายที่สุดสำนักที่เคยทรงพลังและยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ถูกรื้อถอนจนสิ้นซาก เป็นเรื่องยากที่ใครก็ตามจะยอมรับความเป็นจริงข้อนี้ได้ หลังจากนั้นไม่นานหยางเฉินก็สงบลง เขาจ้องตาเย็นชาไปทั่วทุกคนแล้วถามว่าสำนักไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มีผู้หนึ่งก้าวออกมาข้างหน้าทันที และเล่าถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในเมืองพยัคฆ์ขาวก่อนหน้านี้ จากนั้นหยางเฉินจึงได้ทราบว่าสำนักหลักทั้งหมดที่เคยเข้าร่วมสงครามกับเขาต่างก็เข้าร่วมกับศัตรูด้วย หยางเฉินกลับมาในครั้งนี้เพื่อแก้แค้น ดังนั้นเขาจึงพาผู้คนออกไปค้นหาสำนักที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ใกล้กับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองพยัคฆ์ขาวก่อน เมื่อหยางเฉินนำทุกคนและปรากฏตัวในโลกบูโบราณกลาง ผู้คนมากมายจำหยางเฉินได้และตกตะลึงและกลัวไปด้วย โอ้พระเจ้าฉันฝันไปหรือเปล่า ฉันเห็นชายหนุ่มคนนั้นจริงๆนะ ฉันมองเห็นถูกต้องไหม ไอ้นั่นกลับมาแล้วเหรอ ฉันไม่คาดคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่และกล้าที่จะแสดงตัวต่อโลกบูโบราณอย่างเปิดเผยเช่นนี้ นี่คือหินอาถรรพ์เดินดินตราบใดที่บอกข่าวนี้ให้คฤหาสน์ของเจ้าเมืองซวนหวู่ทราบ คุณก็จะได้รับหินอาถรรพ์ระดับสูงจำนวนมาก แต่ทำไมผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง เขาจึงดูเหมือนกับผู้แข็งแกร่งของสำนักว่านหลงจังเลย ไม่ใช่ว่าระหว่างสำนักว่านหลงกับเขามีความเกลียดชังกันอย่างลึกซึ้งมาตลอด เกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าหมอนั่นได้ยอมจำนนต่ออาจารย์หมาแล้ว และกลายเป็นหมารับใช้ของอาจารย์หมา ไม่น่าแปลกใจเลยที่สำนักต่างๆมากมายไม่สามารถค้นหาที่อยู่ของเขาได้ ปรากฏว่าอาจารย์หมารับเขาไว้ แม้ว่าเขาจะยอมจำนนต่อท่านอาจารย์หมาแล้วก็ตาม ตอนนี้เขากลับปรากฏตัวต่อสาธารณะ โดยไม่มีเจตนาจะซ่อนตัวจากทุกคน เขาไม่กลัวว่าจะถูกแจ้งรายงานเหรอ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าท่านอาจารย์หมามีพละกำลังที่จะต่อสู้กับท่านเจ้าเมืองเกาแล้วหรือ บทที่ 3706 ผู้คนในโลกบูโบราณกลางต่างตกตะลึง เมื่อพบว่าหยางเฉินที่หายตัวไปนานกว่าครึ่งปี จู่ๆก็ปรากฏตัว พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาเห็นผี ในเวลาเดียวกันก็มีการพูดคุยกันมากมาย เดิมทีตามความคิดเห็นของพวกเขาหยางเฉินอาจจะเสียชีวิตไปนานแล้ว และพวกเขาไม่เคยคิดว่าหยางเฉินจะกลับมาอีกครั้ง และเมื่อมีข่าวว่านักบูผู้ทรงพลังจากโลกบูโบราณบนมาถึงเมืองซวนหวูและทำลายคฤหาสน์ของเจ้าเมืองพยัคฆ์ขาวจนราบเป็นหน้ากลอง ชื่อของหยางเฉินก็ถูกเอ่ยถึงโดยผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป หากพวกเขาไม่ได้เห็นหยางเฉินด้วยตาตัวเองในวันนี้ พวกเขาคงเกือบลืมเขาไปแล้ว แม้ว่าเงินรางวัลที่เมืองซวนหวูเสนอให้จะยังคงเห็นบนท้องถนนในเวลานี้ แต่พวกเขาก็ยังงุนงงอยู่ แต่บัดนี้ชายหนุ่มที่เคยว่ากันว่าน่ากลัวราวกับปีศาจก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หยางเฉินไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกของผู้คนรอบข้างเขาเลย และรีบค้นหาสำนักใหญ่ที่เข้าร่วมในการทำลายคฤหาสน์ของเจ้าเมืองพยัคฆ์ขาว หยุดนะไอ้หนู แกเป็นใคร มาทำอะไร หยางเฉินเพิ่งมาถึงสำนักหนึ่ง และศิษย์ที่รับผิดชอบในการเฝ้าประตูเห็นว่าหยางเฉินมีเจตนาไม่ดี จึงดึงดาบออกมาทันที และปิดกั้นทางของหยางเฉิน ดวงตาของหยางเฉินเปลี่ยนไปเป็นเย็นชา และเสียงเย็นชาเหมือนกับปีศาจจากนรกขุมที่ 9 ก็ดังขึ้น มาฆ่าคนของพวกแก ทันทีที่พูดจบหยางเฉินก็ยื่นมือออกไปจับศีรษะของศิษย์ผู้ดูแลประตูโดยใช้แรงเล็กน้อย ปัง ศิษย์ผู้ดูแลประตูตกใจมาก แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองหัวของเขาถูกบดจนแหลกสลายเหมือนกับแตงโม เท้าของหยางเฉินแทบจะไม่หยุดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นราวกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยว และเขายังลูบหัวศิษย์ผู้ดูแลประตูเบาๆขณะเดินอีกด้วย และฉากนี้ก็ถูกค้นพบทันทีโดยสาวกลาดตระเวนคนอื่นๆในนิกาย มาเร็วเข้ามีศัตรูบุก เหล่าศิษย์เหล่านั้นรู้สึกถึงรัศมีการสังหารอันน่าสะพรึงกลัวจากหยางเฉิน พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้แน่ จึงตะโกนเรียกเหล่าผู้แข็งแกร่งในนิกายทันที ในไม่ช้าสาวกกลุ่มใหญ่ก็รีบวิ่งออกมาจากนิกาย พวกเขามีความก้าวร้าวมาก และบางคนก็ปลดปล่อยวิถีบู๊ของตนเอง จนเกินขอบเขตเพื่อข่มขู่หยางเฉิน ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะดำเนินการเมื่อใดก็ได้ ในขณะที่บางคนถือดาบอาถรรพ์และอาวุธอื่นๆ เผชิญหน้ากับหยางเฉินและคนอื่นๆ อย่างระมัดระวัง ชายผู้แข็งแกร่งที่อยู่ด้านหลังหยางเฉินตะโกนใส่ลูกศิษย์เหล่านั้นทันที มดที่กล้าหาญเห็นคุณหยางแล้ว พวกแกยังไม่รีบคุกเข่าอีกเหรอ เนื่องจากศิษย์เหล่านี้มีพื้นฐานการฝึกฝนมากเกินไป จึงกำลังร้อนวิชา แม้ว่าพวกเขาจะเคยได้ยินเรื่องทีมผู้แข็งแกร่งของหยางเฉินและหมาซือหลง แต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นหยางเฉินและผู้แข็งแกร่งเหล่านี้เลย ในขณะนี้พวกเขารู้เพียงว่าหยางเฉินและกลุ่มของเขาไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆ และพวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าคนพวกนี้มาจากไหน ทันใดนั้นศิษย์คนหนึ่งก็ก้าวออกมาและถามว่า แกเป็นใครแกกล้าบุกรุกเข้ามาในสำนักหงเหมินของเราได้อย่างไร แกกล้าฆ่าคนเฝ้าประตูของเราด้วยซ้ำ ในชีวิตนี้ฉันไม่คิดว่าแกจะได้ออกจากสำนักหงเหมินของเราแน่ ฉันแนะนำให้แกคุกเข่าลงและขอโทษทันที ก่อนที่เจ้าสำนักและผู้อาวุโสจะมาถึง ฉันสามารถขอร้องพวกเขาให้ทิ้งร่างกายของแกไว้แบบสมบูรณ์ได้ หยางเฉินมีใบหน้าที่เย็นชาและเขาหัวเราะอย่างไม่ชอบใจ เขาคิดอยู่ในใจว่ามดเพียงตัวเดียวยังกล้าตะโกนต่อหน้าเขาอีก เมื่อศิษย์เห็นหยางเฉินยิ้มเยาะ เขาก็พูดด้วยความโกรธทันทีว่า อ้าวไอเชียนี่แม่งช่างเย่อหยิ่งจริงๆ ฉันจะนับถึง3ถ้าแกไม่คุกเข่าลงและขอร้อง ก่อนที่ศิษย์จะพูดจบหยางเฉินก็ยื่นมือออกไปและชี้ไปที่ศิษย์คนนั้น